รายการต่อไปนี้ เป็นรายการกระจกหกเจ็ดด้าน รายวิชาวัฒนธรรมดนตรีพื้นเมืองของไทย อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิปวิทย์ กิ่งแก้ว พระตำหนักแดง สถานที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ กรมพระศรีสุดารักษ์ ที่มาของพระตำหนัก เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีวงศ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี และโปรดให้สร้างพระบรมมหาราชวัง และพระมหามณเฑียรขึ้นทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอทั้งสองพระองค์ ตามเสด็จขึ้นมาประทับในพระบรมมหาราชวัง และยังทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระตำหนักขึ้นคู่กัน คือ พระตำหนักเขียว และพระตำหนักแดง โดยพระตำหนักเขียวสร้างพระราชทานสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอพระองค์ใหญ่ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดี และสร้างพระตำหนักแดง พระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ ซึ่งเป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอพระองค์เล็ก
พระตำหนักแดง เป็นพระตำหนักประกอบด้วยเรือนหลายหลัง รวมเป็นหมู่พระตำหนักขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ทางเบื้องหลังพระที่นั่งพิมานรัตยา ซึ่งอยู่ในส่วนของหมู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ส่วนที่มาของชื่อพระตำหนักแดงนั้น ได้เรียกตามสีของตัวพระตำหนัก ซึ่งทาด้วยสีแดงทั้งหลัง
ภายในพระตำหนักมีการจัดแสดงเกี่ยวกับการเกิดและการอภิบาลพระราชกุมารหรือกุมารี ประเพณีในราชสำนักไทย เมื่อพระราชกุมารหรือกุมารีประสูติ จะมีการตั้งพระแท่นประสูติ เมื่อประสูติแล้วสามวัน มีพระราชพิธีสมโภชสามวัน และเมื่อครบเดือน ก็จะมีพระราชพิธีสมโภชเดือน และขึ้นพระอู่ เพื่อรับขวัญเป็นพิธีใหญ่ เนื่องจากมั่นใจว่าพระราชกุมารหรือกุมารีนั้นจะเจริญพระชนม์ต่อไป ส่วนพระมารดาเมื่อคลอดแล้วต้องอยู่ไฟ เพื่อทำให้มดลูกเข้าอู่เร็ว ตุ๊กตาเสียกบาล คนไทยโบราณเชื่อว่ามีผีที่อาจกระทำมนุษย์ถึงแก่ความตาย เพื่อเอาวิญญาณไปใช้สอยเป็นบริวาร จึงมีธรรมเนียม เมื่อหญิงคลอดลูก จะทำตุ๊กตาดินเผารูปร่างหญิงอุ้มทารก แล้วทำพิธีต่อยคอให้หัก เรียกว่า พิธีเสียกบาล จากนั้นนำตุ๊กตาไปทิ้งที่อื่น เชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ ลวงผีให้คิดว่าแม่ลูกคู่นั้นตายไปแล้ว
การละเล่นของเด็กไทยสมัยโบราณ นอกจากความสนุกสนาน ส่วนหนึ่งก็เป็นการจำลองกิจกรรมของผู้ใหญ่ เช่น การเล่นบ้านตุ๊กตา เครื่องเล่น เครื่องเรือน และของใช้จำลอง เมื่อเด็กหญิงอายุราว สิบเอ็ด ปี เด็กชายอายุราว สิบสาม ปี จะมีพิธีโกนจุก พระบรมวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าลงมาเรียกว่า พิธีโสกัน ชั้นหม่อมเจ้าลงมาเรียกว่า พิธีเกศากัน เพื่อแสดงว่าเริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ จะเริ่มได้รับการอบรมสั่งสอนวิถีของผู้ใหญ่อย่างจริงจัง ผู้ชายเรียนวิชาการและงานช่าง ส่วนผู้หญิงเรียนการเป็นกุลสตรีและงานบ้านงานเรือน
หนึ่งในวัฒนธรรมวิถีชีวิตคนไทยโบราณ คือ การเคี้ยวหมากพลู ภายในพระตำหนักแดง แสดงภาชนะใส่เครื่องเคี้ยวหมาก อาทิ ถาดหมากถมตะทอง เชี่ยนหมาก กลีหมาก
โดยถาดหมากถมตะทองนั้น เป็นภาชนะที่แต้มทองเป็นแห่งๆ เพื่อเน้นจุดเด่นลวดลายบนภาชนะ ส่วนเชี่ยนหมาก เป็นภาชนะใส่เครื่องกินหมาก เรียกได้หลายชื่อตามแต่ลักษณะเช่น ขันหมาก พานหมาก ถาดหมาก กระบะหมาก แต่โดยรวมมักเรียกว่าเชี่ยนหมาก ในเชี่ยนหมากมักจะประกอบไปด้วย เต้าปูน สำหรับใส่ปูน ในเต้ามีไม้ควักปูน จอกหมาก สำหรับใส่หมากที่เจียนแล้ว ซองพลู ใส่พลูที่จีบแล้ว ผอบยาเส้น ใส่ยาจืดหรือยาฉุน ตลับขี้ผึ้ง ใส่ขี้ผึ้งสีปากกันปากแตก เพราะปูนกัด และผ้าเช็ดปาก ข้างเชี่ยนหมากนั้นมักมีโถพลู ใส่ใบพลูที่ยังไม่ได้จีบและกระโถน สำหรับบ้วนน้ำหมาก และสุดท้าย กลีหมาก เป็นภาชนะสำหรับใส่หมากหรือบุหรี่ ส่วนมากมักจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีลิ้นข้างใน สามารถยกออกมาได้ เตียงจีนขาสิงห์ มีหลังคาจำหลักลายพันพฤกษา ปิดทองสามด้าน
รองพระบาทของพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีในรัชกาลที่สอง พระอัครมเหสี หรือพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง และเป็นพระบรมราชชนนี ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว
ระฆังขอบุตรสมัยรัตนโกสินทร์ รูปทรงเป็นแบบศิลปะตะวันตก ขอบระฆังมีจารึกภาษาไทยแบบนูนเขียนในทำนองว่า ผู้ใดตีระฆังใบนี้จะมีบุตร
วงขับไม้ เป็นวงดนตรีที่มีมาแต่โบราณ ประกอบด้วยผู้ขับลำนำหนึ่งคน สีซอสามสายหนึ่งคน และไกวบัณเดาะหนึ่งคน ถือเป็นวงดนตรีประกอบพระอิสริยยศอย่างหนึ่ง ด้วยเหตุที่ว่า วงขับไม้นี้ใช้บรรเลงเฉพาะในงานพระราชพิธีของหลวง และงานอันเกี่ยวเนื่องกับการสมโภชชั้นสูงเท่านั้น เช่น สมโภชพระมหาเศวตฉัตร สมโภชเจ้าฟ้า สมโภชช้างเผือก เป็นต้น วิธีการบรรเลงวงขับไม้ จะเริ่มจากผู้ขับลำนำ ขับไปตามลีลาของคำประพันธ์ ซึ่งเป็นกาพย์และโคลง ทำนองที่ขับนั้นจะมีทำนองที่ช้า ระหว่างขับลำนำ ผู้สีซอสามสายก็จะสีคลอไปตามเสียงของผู้ขับลำนำ เมื่อหมดตอนหนึ่งของบทขับที่เราเรียกว่า พะแด ซอสามสายก็จะสีเพลงขึ้นแทรก เช่น เพลงสาธุการ เพลงขับไม้บัณเดาะ เมื่อสีซอจนเพลงจบแล้ว ผู้ขับลำนำจะขับพะแดต่อไป ส่วนผู้ที่ไกวบัณเดาะนั้น จะไกวไปตามจังหวะลำนำของผู้ขับลำนำ และจังหวะเพลงของซอสามสายโดยตลอด ต่อเมื่อแทรกระหว่างพะแดหนึ่งนั้น มักจะไกวบัณเดาะสองมือ โดยถือบัณเดาะมือละลูก แล้วไกวพร้อมกันสองมือ วงขับไม้ นอกจากใช้บรรเลงในงานสมโภชต่างๆแล้ว ในบางสมัยยังถูกนำมาใช้ในโอกาสอื่นๆอีกด้วย เป็นต้นว่า ใช้ขับกล่อมเจ้านายบรรทม หรือขับถวายเวลาทรงพระเครื่องใหญ่ของพระมหากษัตริย์
วันนี้เราทั้งสองคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ